โอเค วันนี้ฝนตกนะ เช้าวันที่ 25 อ๋อ อันนี้แค่ตั้งไว้เขาก็ ผลิตกาแฟให้นะคะ ไหนดูซิ ฉันจะเสียตังค์เท่าไหร่ อ๋อ 25 ใช่ไหมวันนี้ โอ้ เก็บได้แล้ว เสียตังค์ 1,000 นะคะ เห็นไหม บอกแล้วว่ามันเยอะ เสียตั้ง1,000อะ ฮาวี่ เป็นหมอภาษาอะไรอะ คิดค่ารักษาถูกๆหน่อยก็ไม่ได้ โอ้โห พอเราบ่นว่ามันนานนี่ น้องออกเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ถ้าทำอะไรเสร็จเร็วเดี๋ยว เอ้ย เราตกปลาครบยังอะ กำลังคิดอยู่ว่าถ้าทำอะไรเสร็จเร็วเราจะไปเหมืองทะเลทรายดีกว่านะคะ นี่ปลาอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ อันนี้ก็จำไม่ได้ มันจำได้ได้ไงมันยังไม่ได้ตก โอ้ โอเค มันไม่น่ามีอะไรแล้วนะ วันนี้ โอ้ เดี๋ยวเราต้องไปดู quest ด้วย ถ้ามี quest นะคะ ก็ อาจจะต้องไปทำ quest เนาะ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ เก็บเลยแล้วกัน ไหนๆก็เข้ามาละ ถ้าไม่มี quest ก็เดี๋ยวเราจะลองไปทะเลทรายดูเนาะ อ้าว ลืมเอาที่รีดนมมา จริงๆเราเก็บ เมล็ดนี้ไว้ตรงไหนนะ เราขายไปหรือยัง ขายไปแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราทำเพิ่มดีกว่าเนาะ จะได้มี เยอะๆ วันนี้วันที่25 26 27 28มันเหลือแค่3วัน พวกผลไม้หรือว่าผักที่ปลูกมันใช้เวลา4วันนะคะ ต่ำสุดเนาะ ก็เอาไว้ค่อยเก็บแล้วกัน เดี๋ยวเอาไว้ ใกล้จะหมดฤดูค่อยเก็บนะคะ มันจะได้แบบว่า พวก ดินที่ว่าไม่มี ที่มัน โอ้โห อันเดีย ขี้งกอ่ะ ถ้าเราเก็บแล้วนะคะ มันก็จะเป็นดินเปล่าใช่ไหมล่ะ ดินมันก็จะหาย แหละ ก็ เดี๋ยวเราต้องมาขุดใหม่อ่ะ เราขี้เกียจ เป็น คนสวน ไม่ใช่คนสวน เป็นอะไรอ่ะ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นชาวนาที่คร้านนะคะ สบายเลยนะ หลับกันหมดเลย อากาศเย็น จริงๆ อากาศเย็นก็อยากนอนเหมือนกันนะเนี่ย ตัดขนเก๋ ไม่ชอบเวลาฝนตกอย่างหนึ่งนะ เวลาแบบ คือถ้าหมูมันไม่ได้ออก มันก็จะไม่ออก มันก็จะไม่ออก ไม่ใช่ไม่ออก มันไม่หา เห็ดทรัฟเฟิลอ่ะ เอ้ย งง นึกว่ายังไม่ได้ นึกว่ารีดนม แกะ แพะ ไม่ได้ โอเค ค่อยเก็บ ค่อยเก็บ แต่เดี๋ยวถ้าเผลอเก็บขึ้นมาก็ต้องเก็บหมดสวนแล้วค่ะ เป็นคนไม่ชอบอะไรแบบแหว่งแหว่งอะไรเงี้ย ไม่ชอบ เที่ยงเลยเหรอ เที่ยงแล้ว ไปดู quest ก่อนว่ามีไหม จริงๆ เดี๋ยวเราซื้อต้นแอปอะไรนะ แอปพลิคอตมาด้วยเลยดีกว่า เราเอาไปปลูก จริงๆแล้วเงินเราก็มีแล้วนะ ซื้อไปปลูกด้วยเลย ไม่มี quest อ่ะ แอปพลิคอตแอปพลิคอตไหนหว่า2,000 โอ้ ถูกกว่าเนี่ย จริงๆมันก็ถูกอ่ะ ซื้อเลยก็ได้ เฮ้ย ดีไหมอ่ะ เราจะเปลี่ยนฤดูแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไม่มีตังค์ซื้อ พืชผักฤดูใหม่นะ แต่จริงๆก็ โอเค ซื้อเลย เหลือ61,000นะคะ แล้วก็ มันก็พอแหละ ส่วนเราก็มีแค่นั้นเองอะ ตังหงิดตังหงิดใจนะว่าแบบเหมือนจะไม่ได้ไปทะเลทรายแล้วแหละ แค่เดินแค่นี้ก็ จะหมดเวลาอยู่แล้วอะ เพราะแต่จริงๆไปก็ได้นะ เพราะว่า เรา เอาต้นไม้ไป ปลูกไว้ที่นู่น ไปตัดไม้บ้างก็ได้ เอ๊ะ หรือว่าจะไปตัดวันจันทร์ดี เพราะถ้าสมมติว่ามี quest ของโรบินที่เขาให้เราตัด ไม้ 1,000 ชิ้น มันเรียกชิ้นได้ไหมอะ ช่างมันเถอะ ให้ตัดไม้ 1,000 ชิ้นเนาะ เราก็จะได้มีถึง เอาวันจันทร์แล้วกัน จะดีเหรอ จริงๆเราควรไปคุยกับตัวเองให้รู้เรื่องก่อน รีบไปรีบไปจะเปิดถังขยะแล้ว ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ กลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวเราเอาต้นไม้ไปปลูกเนาะ แล้ว มันก็ไม่มีอะไรทำอยู่ดีอะ จริงๆดาวนี้เราไปฝากหรือยังอะ เดี๋ยวเราเอาเก็บไว้ก่อนนะคะทุกคน ไม่แน่ใจว่าฝากไปหรือยัง เดี๋ยว ทำอะไรต่อดี เดี๋ยวเราไปบ้านโรบินก่อนดีกว่านะคะ เราจะได้ มีไม้ปะเนี่ย อ๋อมี โอ้เยอะด้วย ไม้กับหิน เดี๋ยวเราไปบ้านโรบินก่อนนะคะ แล้วก็ สร้างอะไรดีอะ จริงๆคอกม้าก็อยากได้นะ เดินมันช้า แล้วก็ไม่กินกาแฟนะ หรือจะเอาเป็นหมู แหม พอปลูกเสร็จเรียบร้อยก็มาโผล่ให้เก็บ หมั่นไส้จริงๆ มารุ โอ้ สี่ หัวใจสี่ดวงแล้วนะเนี่ย เรา ทำอะไรดี แต่จริงๆอัปเกรดบ้านก็ โอ้ ใช้เงิน 50,000 แล้วก็ hardwood อีก 150 hardwood เราน่าจะมีถึงนะคะ แต่ว่า 50,000 เรายังแบบ อึดอัดใจนิดนึงนะ เพราะว่าแบบว่า มันเยอะไปอ่ะ อันนี้เป็นอะไร เป็นบ่อปลาเหรอ อยากได้มา แต่เอาไว้ก่อนละกัน เอาอะไรดีอ่ะ จริงๆไก่มันก็น่าทำนะคะ เพราะว่าไข่ไก่มันออกทุกวันเนาะ แต่ทีนี้คือ เราจะทำเป็นโรงหมูโรงหนึ่งเลยเดี๋ยว เอาเป็นโรงหมูดีกว่านะคะ จะมีที่ไหมเนี่ย โรงหมูไม่ค่อยมีที่ เอ๊ะ เดี๋ยวเราขอขยับ พื้นที่นิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยว เรารอทำอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะย้ายสัตว์ พวกสัตว์นะคะ มาไว้ฝั่งนี้เนาะ เพราะอันนี้มันก็บังอยู่ดี เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็อันนี้สร้างข้างๆ เฮ้ย เดี๋ยวเราสร้างไปก่อนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวพอ ให้มัน รุ่งเรืองมากกว่านี้เนาะ แล้วเราค่อยจัดพื้นที่ทีเดียว จริงๆไม่ต้องรอเรื่องรุ่งเรืองก็ได้นะ จริงๆมันก็จัดได้หมดอะ หรือไม่ก็จะรอเป็นฤดูหนาว รอเป็นฤดูหนาวนะคะ เราค่อยจัดใหม่เนาะ มันฤดูหนาวมันก็แบบ ว่างๆอยู่แล้วไง โอเค เดี๋ยวเราไปปลูก ต้นไม้ต่อเลย เดี๋ยวเราจะเว้นต้นละ2ช่องนะคะ เอ้ย เอาเป็นฝั่งนี้ ฝั่งนี้3 แล้วก็ฝั่งนี้3แล้วกัน จะได้แบบว่ากำลังสวยพอดีพอดี ปลูกผิดนี่ฮาเลยนะ โอเค ต้นพวกนี้น่าจะใช้เวลาปลูกประมาณ 28 วันนะคะ เอ๊ะ เรามาเก็บเห็ดไปแล้วใช่ไหม เก็บมาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รอโรบินนะคะ มาสร้างเล้า คอกวัว คอกวัว คอกหมู คอกแพะ คอกแกะ มาให้หมดอ่ะ โอ้ ตรงนี้มันน่าจะออกยากนะเนี่ย เดี๋ยวเราไป ขยับ ไม่ไม่ไม่เราต้องขยับอีก เราขยับไว้ตรงนี้ แล้วก็เอารั้วมาแปะไว้2อัน เรียบร้อยนะคะ อ๋อ วันนี้วันพฤหัส เดี๋ยวพรุ่งนี้วันศุกร์ป้าหมูมานะคะ ต้องแวะไปดู แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรหรอก แต่เรา เดินหาพืชป่าดีกว่า ดูท่าก็ไม่น่ามี ไม่มีอ่ะ มันไม่มีอ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเรา แต่จริงๆ3 ทุ่ม ไปลงเหมืองดีกว่า ก็น่าจะได้สักนิดๆหน่อยๆเนาะ มันก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ โอเค เก็บของแป๊บหนึ่งนะคะ เราไปหาอะไรดี ถ่านดีไหม จริงๆถ่านเราก็มีเยอะ ไปหาทองดีกว่า ชั้น80 ไฟเบอร์ด้วย แต่จริงๆเราก็อยากเจอแบบว่า แบบ ทองแบบเกาะกลุ่มกันเป็นก้อนอะไรแบบเนี้ย แต่ก็ โอกาสน้อยนะคะที่จะได้เจอ ไม่ค่อยชอบไอตัวดำนี่เท่าไหร่นะ มันชอบเข้าประชิดตัวนะ แต่ว่าถ้าเป็นในตัวใส่หน้ากากมันจะง่ายกว่า แล้วมันก็จะบางกว่าด้วย ตัวมันจะบาง จริงๆไฟเบอร์เยอะนี่เรา เอาไปทำต้นชาได้นะเนี่ย ขายต้นละ500เราก็ไม่แน่ใจนะว่าเราฆ่าสลามไปกี่ตัวแล้ว เราต้องฆ่าให้ได้ทั้งหมด 1,000 หรือ 999 แล้วเราก็จะได้ของจากกิวนะคะ โอ้เดี๋ยวเราต้องขึ้นแล้วเนาะ ตีหนึ่งกว่าแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเก็บของเสร็จ แล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเค บ๊ายบาย ไปแล้วนะ เทเม อีหยังอะ แกทำอะไร โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย